มาแต่วัดแต่วาก็บ่ได้มีหยังเฮ็ดบัดนี้ โอ้ย คือจั่งฝนสิตกก็บ่ตก อ้าว อยู่ ข้าวก็สิตายไปแหละ จะไปพาสิมาก็บ่มา เฮ็ดให้ฮ้อน ฝนก็เฮ็ดก็บ่ออก โอ้ย ว่าไปว่ามาก็คือสิปวดท้องบัดนี้ บ่ได้ไปไสดอกพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็อยู่บ้านนี่ล่ะ มาแต่วัด เมือวัดไปอัน มันคันคัก โอ้ย เพิ่นมาอันธรรมะสัญจรก็เลยมาวัดนำเพิ่นมื้อนี้ โอ้โห โอ้โห อิหยังนี่ มาแล้วก็ปวดท้อง เดี๋ยวไปหาเข้าห้องน้ำก่อนเด้อ เกิบกูจะใส่ละบัดนี้ โอ้ย หลังก็บ่ดี ปวดเอวปวดขา โอ้ย ไปก่อน สิกะสิเหีย
ข่าเพิ่นคือจุดเถินอยู่เนาะ อยู่บ่เด้ ก่อน ใส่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 ปวดรถไม่เอาในกระดาษ มันจะหอดใส่ โอ้ย แม่ยายสอนอยู่บ่เด้ เถิงเลยได้บ่ได้มาหากันนี่ จักเป็นอะไรอยู่ ยังอยู่เฮือนอยู่หลังเก่าอยู่นี่บ่ ไปทางใดแหละคือบ่เห็น ยายสอน ยายสอนเอ้ย ไปทางใดบ่ คือเห็นแต่ตาเขาหมอกอยู่ อุ้ย ข่าเพิ่นนี่ช่างมางามแท้ บ่แม่นยอดโอ้ยชั่วอยู่บ่ บ่อยู่ ไปเอาข่าเพิ่นซะก่อนกันนะ พอได้มาลวกกิน ได้โอกาสแล้วเพิ่นบ่อยู่ ไปลักเอาข่าเพิ่นมาลวกกินแลงซะก่อนเด้อพี่น้อง กินกับป่นกบน้อยก่อน งามอีหลี บ่อยู่อีหลีจ้ะบะ แนมหน้าแนมหลังพัดโผล่มาอีกละ ได้หาจอบชอบคือมันสิตายอีกละวะ ไฟบ่ช็อตหัวบ่ ไฟบ่จัก โอ้ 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 ช็อตหีกูซะเลยนะ โอ้ย ทางไปกันเนาะ ทางไปลักนี่ก็จะแม่นว่ามันตกคันแท้ดาเลยซะเลยเนาะ หมดข่าวกันเนาะ บ่แม่นบ่ได้อยู่อีหลีแต่ว่า เบิ่งดีๆ ได้ ป๊าด จะมางามแท้ อยู่อีหลีบ่ ทางใดดี โอ้ย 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 ห่ามึงเอ้ย โอ้ย เจ็บเบิดกระดองหีกู
คือว่าได้ยินเสียงคนฮ้องแว่ๆ ลงมาก็คือบ่มีผู้ใด ก็ได้ว่ามีผู้ใดมาหาติ ได้ยินเสียงแว่ๆ พัดว่านะ นั่นอิหยัง คือจั่งได้ยินเสียงคนเอิ้น บัดว่ามาผัดบ่มี คือจั่งว่า แม่ใหญ่สอน แม่ใหญ่สอน มาผัดบ่มีผู้ใด โอ้ย เนาะ หูแว่วเองบ่ เอ้า อิหยังอันนั้น มันคือติ่งนวมๆ อยู่ งัวน้อยหรืออิหยังบ่ กูสิไปเบิ่งก่อนนะ ก็ค่าติ่งนวมๆ อยู่พุ้น โอ้ย ไปเบิ่งก่อน โอ้ย แม่นอิหยัง งัวหรืออิหยัง งัวน้อยเข้าอีกแล้วบ่ ฮ้อนอ้าว อะเรียบร้อยพี่น้อง โอ้ย ตายแล้วแบบนี้ เห็ดฮ้อนก็บ่ออก แม่นหยังวะ โอ้ย หนทางเข้าก็ เฮ้ย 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 งัวน้อยปะ เข้าสวนไปแล้วนี่ ครับว่านี่ไปทางใดเบิด เด็กน้อยนี่ก็ได้ โอ้ย เฮ้อ บักน้อยๆ นั่นมันเข้าฮั้วเข้าสวนดีดีได้
โอ้ย ขี้อยู่
เอา
ขี้ อย่าผู้ใดอย่ามาทางนี้นะ ข้อยขี้อยู่
แม่นผู้ใด
โอ้ย สุดเลยแหละ
ยาย
ขี้ก็บ่ออก เยี่ยวออก
ผัดมักเยี่ยวหยังอยู่ในนี้
โอ้ยปวดท้องว่าสิมาเล่นนำเจ้านั่นแล้ว
เอา ขี้หยังจะว่า
บ่ได้จักสิไปทางใดแล้วได้มัก นี่ได้ก่อข้านี่แล้ว
ห้องน้ำเขาก็มี ก็คือถือกันล้ำค่าอยู่นั่น
โอ้ย บ่มีไม้แกล้ง
โอ้ย
หาไม้แกล้งบ่ได้ เขาเลยได้ดึงเอากันยอดข่าซะ โอ้ย ยอดเพราะว่าลำมัน ลำมันนี่บ่แม่นยอดดอก สิมาแกล้งขี้
ไม่ใหญ่อันนี้
ข้อยมาหาเจ้าแล้วบ่เห็น เออ
เฉพาะเขาว่าข้อยได้ยินเสียงผู้ใดเอิ้นแว่วๆ นิสัยเก่าน่ะบ่ได้เคยปะเคยถิ่มเนาะ เท่าใดปีแล้ว
หยัง การสินิสัยเก่านิสัยใหม่ยังก็สิมาเล่นนำเจ้า
มาเล่นก็มา ก็บ่ได้ว่าหยังดอกโก้ย
ผัดบ่เห็นเจ้าแล้วเพราะว่าปวดท้อง ข้อยน่ะก็ได้แล้วก็เลย
อ๋อ
มันฝังเด้ในกอข่านี่ก็เลยมานะ ไปเล่นอยู่เถียงเนาะ
เบิด คันว่าอยากได้ก็อันลกเอาพอ เอามากินแลง
บ่ได้หวงบ่
บ่ บ่ได้หวงดอก
ข้อยเลยนึกว่าเจ้าหวง
โว้ย ดอก ไปฆ่าซื่อๆ ก็สิหวงอีหยัง
โอ้ย
มาข้อยสิลกให้ ซั่นแหละ
ตายเปื่อยเอ้ย ข้อยเลยคิดยันแต่ว่าเจ้าน่ะหวง
ไผสิหวงซ้ำของกิน
คันซั่นแต่ปฏิว่ามาขี้หยังตั้งใจสิมาเอาข่านี่แล้ว
นั่นเด้
จ้าเนาะ
นิสัยเก่าน่ะบ่เคยถิ่มเคยปาเนาะ
โอ้ย ก็เองก็นึกว่าตกกันนิสัยเก่าฉันดอก นึกว่าสิขี้ถี่
บ่ บ่ได้ขี้ถี่เด้อ เดี๋ยวนี้เฒ่ามาแล้ว
มาลกให้เองนะเฉย
มา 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 สิลกให้
มาเล่นนำโตเลยคิดฮอด บ่ได้
เออ ว่าแล้วก็ได้
แล้ว ตั้งแต่กับดาวข่าวใด เอายอดแล้วได้เฮ้ย เอาแนวมันอ่อนนี่บ่
เอา ดึงเอา ดึงเอา โว้ย สำคัญซื่อไปสิหวงบ่
เอาเท่าใด
โอ้ย นี่ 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 ดึงเอา ดึงเอา นี่ นั่น นั่นแล้ว ดึงแข้งไร โอ้ย
แข้งพอแข้งผู้เฒ่านะ ชูกระดึงกระจน
โอ้ย แหมเอ้ย
ขี้ลมทวนแล้วแล้ว
บ่ได้คือเก่าเนาะ
เป็น
แห้งกะลดหน่อยถอยลง
อยากมาหา อยากมาหา ตะกี้ก็ได้ยินข่าวซาว่าได้ยินแม่ยายซอนก็โทรมาลองจ่องจอย เฝ้าแต่ถ้ำ
โอ้ ใครแน่เดี๋ยวนี้นะ
เฝ้าแต่ถ้ำ จะเป็นอีหยัง เป็นแนวใดแนวใดเป็นนี่นะ
มันบ่อยากเว้านำคน
มันเป็นอีหยังจะบ่อยากเว้า
มันบ่อยากเว้าซื่อๆ นี่แหละ แต่มันเป็นหยัง
คิดแต่ว่าเจ้าโตงามแล้วบ่อยากเว้านำหมู่บ่ โอ้ย มากันแล้วบ่ได้ถือฮอดคำหมาก จังว่าเดี๋ยวนี้นะหิวหมากอยู่สิตายแล้ว
ยังกินหมากคือเก่าน่ะบ่
เอาก็กินแต่ว่าเฮ้ย บ่กินหมากเห็นได้สิกินข้าวแซ่บ
เป็นแนวใดถูกเต้าเดาดาก
เต้าเดาได้กะบ่ เดี๋ยวพ่อเจ้าผัวนั่นแหละ ลูกเขาก็อยู่สวนลูก
สองสาวคือเก่าบ่เฮ้ย
เออ
โอ้ย ใครละเพิ่นมีข่าวอยู่นำ
อยู่เชิงมือบ่ เอาตัวบ่เอาผัวใหม่บ่
บ่
เขาว่าบ่เอาหรือว่าตั้งบ่มีผู้เอา
ตั้งบ่เอานี่แหละโฮ้ยเปลี่ยนแล้วเดี๋ยวนี้นั่นบ่มาก
นั่นบอก มันเป็นแนวใด
มากไม่เครื่องแบบแล้ว
ไปใช้กูมือนี่ครับไปแต่วัดแต่ว่าบ่ฮือใด
มื้อนี้ บ่ได้ไปซ่าเอ้ยเขาว่าสบายใจเฮ้ยคุมื้อนี้
มันมีอีหยังในวัดนะจังว่าคือจังว่าไปดูไปได้
อ้าวเขาไปฟังเทศน์ฟังธรรม
บอก
เข้าไปละกามี
สงบจิตสงบใจ
สงบจิตสงบใจเจริญหูเจริญตา
คือว่าแนวนั้นเข้าวัดคือสิเจริญหูเจริญตามีแต่หลวงพ่อ
หลวงพี่ก็มีอยู่ได้บางเทื่อก็ได้
อีแต่หลอนกูหู้เลยแหละสันดานเก้ามึงน่ะบ่ได้เปลี่ยน
เฮ้ย
หากินแต่น้ำวัดน้ำวานั่น
เอาหิเอามันพอโอ้ยฉันว่าเลย
โย่มาเว้าเรื่องวัดเรื่องว่าอยู่
มันงามมันโยด มาเลย
บ่ได้สิแตกดอกยอดคาน
แนวนี้แล้วคันมาหากันแล้วบ่ได้ ได้แนวนึงก็ได้แนว้นึงโลด
โอ ยเอามาลวกกินกระปนกบน้อยโอ้แต่ว่ามันหลายอะไรเนาะไปกูจะไปทางกู
หมดคันกบหมดคันคบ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 ใส่แล้วพันโอ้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 
เอามึงตาย มันสิ กินกับบ่ได้หลายเด้อเฮ้ยสิเอาหลายแท้บ่นี่นะ
โอ้ยเฮ้ยก็มาพ่อกินและสองเถ่าเนาะ
กระเทินว่าบ่ขี้ที่เลยเองอยากเอาหลายเติบอยู่แล้วเฮ้ยบ่กินหลายมือ
เอารถเอารถ บ่
แบ่งลูกเองน้ำเฮ้ย
เอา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 ไปไป
โลกซอยเองนี่เองก็บ่มีแห้งดึงโอ
มาสิดึงให้เนี่ย
้ยนึกว่าเพิ่นหวงเพิ่นขี้ที่ดอกก็ฉันก็ขอเอาแต่ว่า
บ่ได้ขี้เทดอกหิมะหิมะหิมะ
บ่ได้มาลักเอาแนวนี้ ชักนะ บ่ได้มาหาแม่สอนกันเด้อ
มันคือดึงหยาบแท้
เอาเลยเฮ้ยที่หน้าเนี่ยตอนหน้าโตเนี่ยเอาโอ้งามๆเนี่ยดึงดึง
นี่ บ่
ดึงค่อย
โอ้ยเช้าโอ้
โอ้ มึงเป็นอะไรอีห่ามึงมันคือแลเจ๋งงามๆให้ชนะ
โอ้ย
โอ้
โอ้ย กูตายแล้วเนี่ย
มึงเบิ่งขี้แห่กูดู มันเป็นอะไร
โอ้ยโอ้ย
บอกกินกับบอกกินหัวมันเด้อกันได้สิโลกยากป่านนี้นะไปไปไป
โอ้ ย
เอาซ้ำนี่แหละพอกินเลยเลยนี่
ว่า
พอโอ้ยเห็นบาป
เอา
ไปไปไปเมื่ออยู่เถียงผู้
ไป
ลุกมานอนเลยสิตายมันไม่ได้คือเก่าเลยได้ดีนั่น
โอ้ยบนสุขะเอา
โอ้ย
ตาย
บ่ได้แตกดอกบ้านเมืองเอ้ย
ตาย
จักแมนเถ่าเถ่าแล้วก็เถ่าเลยทักเถ่าทักบอลทดไทยเนาะมึง
นี่กูตก
น่ากะโตลงอีกนะโอ้ยโอ้ยโอ้ยมึงกะทงโตนี่
โอ้ย มันนั่น ยาได้กูเห็นกับว่าไอ้นั่นบ่ปิ่น
เฮ็ดคือพญายางเมื่อวานไหลมาหัวชักไปได้
มันรุ่นไงเสือ
ความ ความ
โอ้ยมาไปกูย่างได้ด้วยกูไม่ได้เท้าปานนั่นดอก
อีหยังปีนี้พระแห้งกระเทาก็ปีกายเนาะ
เอ้า จ้างว่าเนาะ
โอ้ย
โอ้ย
อีห่ามันกูเจ็บที่แห่เด้
เจ็บแอลพี่
โอ้ย
สิจ่ายทิ่มย้อนค่าเนาะชูโอ้ย
กูบ่กินเลยเด้อบัดนี้กูบ่กินแล้ว
เป็นแนวใดบัดนี้
มาเบิ่งกูดู เลือดออกเลย มึง
<laughs>
อีห่ำมึงเอ้ย มีแต่แนวเจ็บแต่เบาะมัน
มันแล้วบ่ดีตั้งแต่มันมาผู้ใดเออขอเอาสิตกบ่ขอ
ก็เดี๋ยวว่าห่วง
โอ้ยประจำค่าพี่สิมาห่วงเนาะ
ไม่ได้ชิหน่อยกินกระทำได้จำมันได้นี่แหละไป
ไอ้เบิ่งผู้หัวอยู่หัวยองตายย้อนค่า อีหยังบัดนี้
เลือดอยู่
พี่น้องเอ้ย
ไปเอาใบกระช่างมาให้แน่
มาเฮานี่ก็สิเก็บภาพไปซ้ำนี่ก่อนเด้อจ้า
มาเล่นน้ำแม่ยายชอนบ่ได้เห็นเธอพี่น้องเอ้ยมันลืมฮอดกระตา
จังได๋ก็อย่าลืมเข้ามาเป็นกำลังใจให้แม่ยายซอกับแม่ยายซีนี่เด้อจ้า
ปีนี้ให้กระเฒ่าก็
ขอบคุณนะคะ ที่เข้ามาเบิ่งมาชมนะคะ ขอบคุณที่ไม่ข้ามโฆษณานะคะ เดี๋ยวจะพยายามรื้อฟื้นเก่าๆมาให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ จ้า ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
เออกู